กลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านเกาะแกด อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานีเลี้ยงกระบือเพื่อผลิตปุ๋ยอินทรีย์ได้ปีละ แปดร้อย ตัน ปลอดจากสารเคมีค่ะ ชุมชนต้นแบบกลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านเกาะแกดที่อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี มีการรวมกลุ่มทำปศุสัตว์เลี้ยงกระบือจำนวนกว่า สี่ร้อย ตัว ตามแบบวิถีชุมชน และผลิตปุ๋ยอินทรีย์ที่ได้จากมูลสัตว์ปีละ แปดร้อย ตัน ปลอดสารเคมี นำไปใช้ในการทำเกษตรอินทรีย์ได้เป็นอย่างดี สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืนโดยนายสุนทรทองแสนประธานกลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านเกาะแกดกล่าวว่าในการทำปศุสัตว์กลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์เกาะแกดเริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เน้นการเลี้ยงกระบือเป็นหลักมีกระบือของสมาชิก หนึ่งร้อยหก ตัวทางกลุ่มได้รับงบประมาณ สาม โครงการคือโครงการ ซี อี โอ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้กระบือมา สิบหก คู่ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โครงการเลี้ยงกระบือแบบยั่งยืนจำนวน สี่สิบ ตัว และปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการพระราชดำริเลี้ยงโคกระบืออีกจำนวน ห้าสิบ ตัว นอกจากนี้ทางกลุ่มยังมีอีกโครงการที่ดำเนินงานคือ โครงการอนุรักษ์กระบือไทย มีสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการ ยี่สิบ ราย มีกระบืออยู่ สี่สิบ ตัว เป็นโครงการที่ทางปศุสัตว์ดำเนินการร่วมกับทางธกส ซึ่งเป็นประโยชน์กับกลุ่มเกษตรกรเป็นอย่างมาก ปัจจุบันกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์เกาะแกดมีกระบือรวมกันประมาณ สี่ร้อย กว่าตัว ซึ่งจากการที่มีกระบือจำนวนมากทำให้มีมูลสัตว์พอเหมาะที่จะทำปุ๋ยอินทรีย์ โดยในกระบือหนึ่งตัวจะให้มูลสัตว์ประมาณ แปด กิโลกรัมต่อวัน ในแต่ละปีจะได้มูลสัตว์ประมาณ แปดร้อย ตัน ส่วนหนึ่งเกษตรกรจะนำไปใช้ในนาข้าวอินทรีย์ สวนยางพาราและมันสำปะหลัง อีกส่วนหนึ่งนำไปจำหน่ายเพื่อให้เกษตรกรมีทุนเพิ่มขึ้น จากการขายมูลสัตว์ ลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ย และมีรายได้ที่มั่นคง
ในการเลี้ยงควายนะครับเลี้ยงปศุสัตว์กลุ่มนี้เลี้ยงเน้นเน้นคือเลี้ยงเลี้ยงควาย กลุ่มเรามีมีควายให้สมาชิกอยู่หนึ่งร้อยหกตัวในกลุ่มแต่เราได้ได้รับจากงบประมาณจากกรมปศุสัตว์อยู่สามโครงการนะครับโครงการแรกคือโครงการ ซี อี โอ ปีสี่แปดนะครับได้มาสิบหกคู่นะครับ ปีห้าเก้าเราได้มาอีกโครงการเลี้ยงกระบือแบบยั่งยืนนะครับสี่สิบตัวนะครับแล้วก็ ปี หกสิบสามปีหกสิบสามต่อหกสิบสี่ปีที่แล้วได้รับโครงการพระราชดำริเลี้ยงโคกระบืออีกห้าสิบตัวรวมแล้วร้อยกว่าตัวนะครับร้อยหกตัว แล้วก็มีโครงการอีกโครงการหนึ่งที่กลุ่มเกษตรกรเราทำก็คือโครงการอนุรักษ์กระบือไทยนะครับตัวนี้มีได้ได้รับ สมาชิกเข้าร่วมโครงการอยู่ยี่สิบรายมีควายอยู่สี่สิบตัวนะครับ โครงการนี้เกษตรกรมันสิ้นสุดไปแล้วแต่เป็นโครงการที่ทางกรมปศุสัตว์ได้ดำเนินการกับทางธกส เป็นประโยชน์กับกลุ่มเกษตรกรเรามากนะครับ ปัจจุบันเกษตรกรเราที่ได้รับกระบือมาตั้งแต่ปีสิบแปดถึงปัจจุบันมีกระบืออยู่ประมาณ แล้วก็มีเออขออภัยครับมีควายอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าตัวนะครับนี่ในกลุ่มเราเราถึงได้มูลสัตว์เยอะนะครับปีปีหนึ่งปีหนึ่ง เราได้มูลสัตว์มากพอสมควรเพราะว่ากระบือตัวหนึ่งนี้ให้มูล ให้มูลอยู่ที่ ต่อวันก็คือแปดกิโลต่อวันเรามีมูลอยู่ประมาณแปดร้อย แปดร้อยตันนะครับแต่ละแต่ละปีของเกษตรกรส่วนหนึ่งก็เอาไปใช้เองเอาไปใช้ในในนาข้าวในสวนยางพาราและมันสำปะหลังอีกส่วนหนึ่งก็ขายเข้ามา กลุ่มเราไปซื้อมาผลิตเป็นปุ๋ยหมักเติมอากาศให้กับสมาจำหน่ายให้สมาชิกตัวหนึ่งเพื่อให้เกษตรกรเราได้ ได้ทุนเพิ่มขึ้นจากการขายมูลนะครับขายมูลมาสร้างให้มันมีมูลค่า มูลค่าเพิ่มในการจำหน่ายในแต่ละรอบนะครับ